Hello weekend มาลอยตูบกับเจ้า มาแบบตั้งใจ <laughs> อืมกว่าสิได้ตูบแบบด้วยความตั้งใจเนาะอืมม้างม้างประตูหัวเขาแล้วหนึ่ง
I was there when needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, 'cause you know season.
อ๋อ ส่วนคนมากินกาแฟ อืมโอเค
ชอบตรงไหนเนาะเอาไว้
อินดี้แฮงแบบอ่า เพิ่นดริปกาแฟเนาะอ่ะบันรยายเลยเนาะ
อันนี้มันห้อนนะมันต้ม
อืมถ้าดริปเราต้องทาให้มันสุกนำบ่
โดด
I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, 'cause you know it's a season. And I move, and I move, and I move when I ride, and I move,
อ่ะต้องแบบตั้งใจนิดนึงมา
and I move when I, and I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move when I, yeah. I get so tired of making me take a night, predicting it's all that I do, 'cause yeah. I let you show, don't let you in on my life.
น้ำร้อนระวังต้นไม้ตายเด้อ
Things that you need to know. I know you like that, I know you need that. The way you're moving your body don't need your feedback. I know it makes sense, don't know I play pretend. I guess I see
บาริสต้าทุ่งนาใครอยากกินกาแฟบาริสต้าทุ่งนาสั่งได้เด้อรับฝากสั่งจองทางออนไลน์พร้อมซอกหาทุ่งนาที่เหมาะสมอยากแล้วนำมาขายจอกถึงหนึ่งถึกๆบ่แพงบ่บ่บ่ซ้ำอันบ่ซ้ำอันนะลูกค้ากะสิเงียบๆเด้ยังบ่เป็นที่รู้จักหลายต่อไปนี่กะสิเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายเนาะ
ห้าร้อยโอเคประมาณร้อยเก้าสิบเป็นเอล
สิกินคนเดียวหมดบ่หั่นกินหมดแล้วก็จะได้ตาสว่าง
มากินไปเลยขั้นตอนกินก็อะไรเลย
จังซั่นโลดใด
ไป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  Cheers เมื่อไหร่จะเอาเขาไว้กินไว้ไม่กินกาแฟ
เนาะ กินกาแฟห้านาที <laughs> ทำไม
ยังเอาจริงๆได้
เอาก็ดูสิจิบวาย
เอาเลยมันมันมันเริ่มมีปัญหา
<laughs> มันวายแบบป
แล้วขายกับกาแฟดิบจะใช้จอกเอ็มสิคุ้มมันนั้นบอกว่าจะได้ได้คืนบ่
คือเรื่องการขายจองหนึ่งแล้วหนึ่งอ่าถ้าหากว่าสิมีผู้ใดอยากสั่งจองอยากซื้อคิดว่ามันคุ้ม
เราต้องมากินแบบดื่มด่ำกับธรรมชาติสินะเออ
แต่ อืมอืม
ลมเย็นๆ
บรรยากาศบันไดมันต้องกินอยู่นี่ได้มันจึงค่อยแบบได้ feel ฮะนะ
อืม
อืมเห็นปะ
ไม่ไม่ไม่กินแล้วนะ
กินแล้วเหรอเอออ่ะกินจ้ะ อืมเบิ่งท่าทางกัน drip drip แล้วก็สุกฟินบลินบลอน
รสชาติ
โฆษณากาแฟเลย โอ้ เขามากาแฟ อืมอันนั้นเขามาให้ค่ะโฆษณาได้เด้อ เห็นหน้าฟินๆสิ